ไผเห็นกันไล่ค่ะเขาเอิ้นอีนามาแต่ยังน้อยดอกไว้ทน จากย้ำใดสิลุดพ้นเนอ จากย้ำใดสิลุดพ้นเนอจากบ่วงนะเว้นกำ เนื้อตัวดำเกินคนส่วนหัวเป็นคือมา ถ้ารักคือผีบาย่างไปมาเอออยากเต้นดอง อยู่ดีๆก็อยากฮ้อง เป็นเสียงมา ให้เพิ่นฟัง น้อละคนเออ โอ้ยนาโอ้ยโน ละนา
ไปจมอย่างอยู่หัวให้ไปแล้ว
โอ้ยสวรรค์ซ่อนสุดไปเลยเนาะ โอ้ยจะเป็นไฟแห้ง คนมีไฟกันทั้งสี่ละ แม่จ๋าแก้วงามบ่
ไปกับพี่
แม่จ๋าแก้วงามบ่ พี่บ้านะพี่เด้อ บ้ามันขึ้นหมดละ เดาจังไดก็ว่าเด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 าจังไดก็ว่าเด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 า แม่ ผู้ข้างล่างกระเดาน้ำเนาะ
แห้งทุกแห้งเนี่ย
แม่จ๋าหนูคือแก้วนามี่
นามา
หนูคือแก้วนามาอยู่กลางป่าดอกผาดอนนะกระท่อมเป็นเพื่อนนอนอยู่มาแต่ยังน้อยพามาเห็นก็คอยพากันแซวพากันว่าขอเอิ้นอีนามามาเร็วตรงตาน้อยเอ้ย
เป็นสิบัตรนอนไป
หนูยืมสุดใจเนี่ย ยืมไม่ได้สุดเด้อ สิไปรับมือน แม่ แม่ชื่อจังสี่ดอก แก้วแก้วได้ไหม
เจ็บเป้าได้
จ้า
อยู่ใส่ละหัน
จักว่าวหมาตัวไหนดอกไม่เห็นตกอยู่กลางเทียงนาคุณละ
เอาไว้สายแปลว่าไปลาไป
อยู่นี่เด้อ
ไปง้อห้อง
จะอ่อนกับแก
เราอยู่ใส่ละไอ้
หาบ่าวสามแมนสามหมื่นแล้วไปเห็นเอาไหนได้คนไปถามคนลูกหาเห็นบ่าวหน่อย
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
เสียงกูได้อีบาท
เฮ้ย
อู้ว้าว
เป็นยังอีกวะ
ว่าเป็นผู้ใด
ผู้ใด
จัก
เห็นวาวตู้ไข่ตก
เห็นก็เห็น
เอาไว้
นี่
นี่นะ
เอารถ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 
นี่แหละนี่แหละ
อยู่ในผู้สาวบักงามเลย
เอาเห็นแล้วบ่าวนั่น
นั่นล่ะวาวโห่แท้ๆล่ะนี่กางเกงใน
เมียนบ่เนาะ
อยู่ในผู้สาวลูกขึ้นมาโอ้โห
นั่นแหละบ้านโห่แท้แน่นอน
มาเด็กเร็ว
เอาโลด
คือเป็นเนื้อคู่
หมูแดงหมูแดงหมูแดงไอ้เดียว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 
ผู้สาว
จ้า
ว้าย
ตื่นเห็นหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวอย่างนี้
สู
นี่ เหยียบจุ๊บหมี
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเจ้าเล่นให้ยังกัน
นั่นแหละนี้พี่ก็ซื้อดมกันแล้ว
ฮะยังใส่พี่กระซื้อดอง
นี่
ยังใส่
นี่
โอ้ย
แก้วที่แม่
โอ้ย
บ้านมันเมืองพี่น้องกัน
งอ
อุดรธานีเนี่ย
เออ
เขาเจ้าซาเขาเจ้าลือว่า
ว่า
อีแก้วนี่งามที่สุดในหมู่บ้าน
โอ้ย
เฮ้ยจะแม่นตาพอถึงของเนาะมูเจ้าจะแม่นดูพิษ
ดูถูก โอ้ยพอโวพี่บีอีหลีเนาะ
เออ
มึงเจ้าหนึ่งมาแม่นปอบมีหันนี่เว้ย
เอออีหลีพระองค์
เอ้าเสนาบาทเลย
โอ้ยไม่ยังละบัด
หูแล้ว
ผู้อย่างเราเนี่ย
นี่ละสาวสาวสาวลือพี่น้องคุณจับนะ
โอ้ยผู้อย่างพระองค์
อ้าวเขาสาวบนบ้านเนาะ
เอาวะ
<laughs> สาวาอีนั่งหนามาว้า
อีหลี
ตาเจ้านี่จะคือมาเดี๋ยวเอา
แขวมันน่ะแม่พระองค์
อย่าไปย้อนอย่าไปย้อน
เกี่ยวใหญ่ๆสวกๆหัวยัง
เออโอ้ยกัดกัดนะพี่ ว่ามันสิกัดเนาะ
โอ้
มันยังอีกบัตรให้แล้วบาท
คำกันนามา ช่องคำกันนามา เห็นไหมมันหนามาแบบนี้เด้อ หมีมันยังอยู่เด้อสิวะ
เฮ้ย
แบบนี้นะครับโอ้ยไปไปไป
บังดักบังดัก
เฮ้ย
คุยว่าสั่น
โอ้ย
มันคือเก่าผม
โอ้
พี่
ตายบ่
ดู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 เธอทำ
โอ้ยเออ
ทำไมถึงทำกับแก้วได้
ไหว
ไป
ยัง
ไปลงนรกซะเธออีกแก้วฉันจะลงโทษเธอ
อีหลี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 
ไปโอ้
เจ้าเป็นผู้ใดกั้น
โอ พวกพี่เบ้เนาะส่งว่าเข้ามาเดี๋ยวนี้
ว้าย
โอ้ยเนาะ
อันนี้มันเป็นว่าวแก้วแม่เฮ้ยแก้วเป็นคนเก็บได้มันก็ต้องเป็นของแก้วตัว
โอ้ย อ้าว
แม่นี่หลีแล้วเจ้าเป็นผู้ใดกัน
เก็บเลยก็ตามแต่
ฮะ
มันเป็นวาวของเขาเข้าใจบ่
และเจ้าเป็นผู้ใดกันจะมาตูเบาเจ้าฮะฮะฮะ
โอ้ย ฟังไว้ดีเด้อ
เจ๊
โดยเฉพาะมึงนั่งหน้ามาเอ้ย
เออจ้า
เฮาเองนี่ล่ะ
ใครล่ะ
คือพระโอรสปิ่นทอง
ฮะ
เออ
มาอะไรพี่ทอง
คือว่าแรงไก่
โอ้
แก้วแก้วมานั่งแก้ว
พระรถเป็นทองอันผู้มีฉายานมากันชักว่า
ว้าย
ผู้มักแลนว่า
ก็รู้ว่าผมมักชักว่าว
ของมักเลย
พระรถเป็นทองผู้มักแลนวาว
ที่หนึ่ง เออ
ทำไมมันเขามีการเสด็จพี่
ว้าย
เนาะ
ไว้ทำมันอะไรต่อ
มันเป็นยังไงครับผม
และในตอนนี้
ตอนไหนล่ะ
ล่ะเนี่ยสอนอะไร
ตึกตีนมันเนาะ
เฮ้ย
มันไหล
ฮอดบอกหม่ำเมื่อกี้เนาะมึงนี่
อย่ามันหิวเขาซิ่ว
และในหัวใจอีแก้วหูละว่ามันเป็นไผ
มันเป็นคนอยู่บ่
แต่ว่าในหัวใจ
คนเลยครับพระองค์
สิคิดหาเด้อทางแกง
คนอย่ามาขึ้นมา
แก้วสิลองเด้อเสแส
คนมาเพคะ
ง
ใหญ่เนาะ
ทำหัวแข็งไม่ยอมอ่อน
เอ้ย
ต้องรับปากสักก่อนเด้
มาไปยังอีกฮะ
เอาต้องรับปากสักก่อนตามคำแก้วดีว่าสิเอาให้ดอกส่งคืนบ่ตกต้องที่ทิมว่าใส่คืนเงียบยั
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มันได้แขนหักขาหนึ่ง
มันจะเห็นอีหลีบ่เหรอ
หัว
รอเลยซื้อไหมคะพระองค์
มาเสือลองมาเป็นอย่างอย่าอย่างใจ อีนางแก้ว
โอ้ยรู้เสร็จแต่เดียว
อันอะไร อะไรปิลิน
มึงเป็น
มึงเป็นอย่างไรมึงสังกะตังกินมึงบ่ฮะ
อันอีหลีได้
อะไรปิลินแก้วไม่ได้อาบน้ำจะซื้อ
มันหนาวสติ
อยากได้ว่าวขึ้นไหมเนาะ
อ๋อบ่อยากได้บ่นำมาหอดคุณจับได้นี่
โอ้ ให้คำมั่นสัญญากับแก้วก่อนได้ปะล่ะ
ได้ ภาษาละปากซื่อๆมันสิอย่างอีหยัง เฮาเป็นถึงกษัตริย์ตัดแล้วบ่ขึ้นคำแน่นอน
อีหลีบ่
เจ้าอยากได้อีหยังต้องการหยังบอกเขามาเลยตายได้สุอยาง
ฟังเอาเลย
เออ
ก็จังสี่ดอก
จังได
แกอยาก
มาไก่ได้ทอมเหม็น
แกอยากจะให้พระองค์ให้แกไปเป็นพระมเหสีในเรื่องในว่างน้ำได้ไหมคะ
อ๋อ บ้าโอ้ สั่งสอนลูกเจ้าบ้านนี่ก็ได้
จัดการมันระ
โอ้
น้ำมันหลด
สอนอยู่แต่ว่ามันเป็นเอกซื่อ
โอ้ให้แล้วบ่เจ็บสังขารมึงเนาะ
ๆโอ้ยเปรตว่าผู้หายง่าย
ฮะ บอกแบบนี้นะ
โอ้แบบนี้ละ
มึงจะกับกูบอกฮะ
เอามาเลยเอามาเลย
แล้วเนอะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
เยี่ยมมากเลยนี่ครับ
พวกเพเพ
โอ้ไม่เป็นยาเด้อเฮงบังเคยอยู่
เถียงคำประตกปาก
ฮะ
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 หัดเจียมเนื้อเจียมโตสว่าง หัดตักน้ำเสกะโหลกจงมามึงมามึงมา มึงจะสู้หรอวะ
โอ้ยอย่าให้ตักดูถอเงือก
เป็นยัง
ตักยำไหนกระร้อนเจ้าของยำนั้น
โอ้ ไปเรื่อยๆนะมึงเนาะ
ไม่ได้ไปเลยดอกนี่นะมาอุดรนี่ละ
เถียงเนาะ
ไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อย
โอ้ยไปก็ไปไล่ไปน้ำแล้ว
ๆว่าจังสี่รอดแบบนี้นะ มึงไม่อยากคอมึงขาดหรอฮะ
เอามาเลยเอามาเลยพง
ข้ามกระตุ้งสองข้ามกระตุ้ง
ห่วย
ว่าแม่งติดตัวเลยบ่หัว
เป็นยังไงเนี่ย
แล้วบางที่หลังระวังข้ออีแก้วนี่ก็บ้าพระองค์เนี่ยอันไหนมันสิขาดอ่อนกัน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อโอรสมานี่ พ่อโอรสบอกว่าเห็นดิ
ไม่
พี่น้องบ้านเฮานี่ว่ามันมักย่องได้พระองค์
มันยอมบ่